Bird แปลว่านกนะคะเด็กๆ ส่วนประกอบของนกก็จะมีปาก มีอก มีขา มีปีก มีหาง มีตา และมีขนนะคะ นกเป็นสัตว์เลือดอุ่น สามารถบินได้ อาศัยอยู่บนต้นไม้ และส่วนมากจะออกลูกเป็นไข่นะคะ เรามาดูวิถีชีวิตของนกกันนะคะเด็กๆ นี่คือวิถีชีวิตของนกนะคะ นกส่วนมากก็จะอยู่ตามธรรมชาติ หรือบางส่วนก็จะมีคนนำมาเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงาม หากบ้านใครเลี้ยงนกไว้ก็ควรที่จะดูแลให้อาหารนกให้ความรักกับนกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ